ศาสนาชินโต
เสนอ ครูอุไรพร ศิลาอ่อน
ศาสนาชินโต ชินโตมาจากอักษรจีนสองตัวคือ เชน แปลว่าเทพทั้งหลาย ส่วนโตหรือเต๋า แปลว่าทาง รวมความแล้วแปลว่าวิถีทางแห่งเทพทั้งหลาย
สัญลักษณ์ศาสนา
สัญลักษณ์ของศาสนาชินโตคือ หนึ่ง ประตูโทริอิ ประตูอันมีเสาสองเสา มีไม้สองท่อน ขวางอยู่ข้างบน เป็นเครื่องหมายแสดงบริเวณศาลเจ้าของชินโต
สอง ซานชูโนซิงกิ ประกอบด้วยของสามอย่างคือ กระจก ดาบ และรัตนมณี กระจกเป็นเครื่องหมายแห่งปัญญา ดาบเป็นเครื่องหมายแห่งความกล้าหาญ รัตนมณีเป็นเครื่องหมายแห่งการบำเพ็ญประโยชน์
ประเภทของศาสนา พหุเทวนิยม คือ นับถือเทพเจ้าหลายองค์ เช่น เทพเจ้าแห่งภูเขา ลำธาร การเรียน และบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้า คือ พระจักรพรรดิ วีรบุรุษทั้งหลาย ศาสดา ศาสนาชินโตไม่มีศาสดาหรือผู้ตั้งศาสนาที่ชัดเจน เพราะศาสนาชินโตนั้นเป็นศาสนาที่เกิดสืบเนื่องมาจากขนบธรรมเนียมประเพณีในการเคารพบูชาบรรพบุรุษ และการเคารพบูชาเทพเจ้า
กำเนิดศาสนา ศาสนาชินโตเกิดก่อนพุทธศักราชประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี คิดตามสมัยจักรพรรดิญี่ปุ่นองค์แรก สถานที่กำเนิดศาสนาประเทศญี่ปุ่น จำนวนผู้นับถือศาสนาประมาณ สี่ ล้านคน ปีคริสตศักราช สองพันห้า ประเทศที่มีศาสนิกชนศาสนาชินโต ประเทศญี่ปุ่น ประวัติศาสดา ศาสนาชินโตไม่มีศาสดา บูชาเทพเจ้า เชื่อถือเวทมนต์ คาถา บูชาธรรมชาติและบรรพบุรุษ
คำสอน สอนให้บุคคลปฏิบัติตนตามทางของสวรรค์ ภักดีต่อพระเจ้า ศาสนาชินโตยึดถือคำสอนสืบเนื่องมาจากศาสนาเต๋าและขงจื๊อหลายประการ มีเทพนิยายของญี่ปุ่นโบราณเล่าสืบต่อกันมาว่า พระอาทิตย์เป็นผู้สร้างเกาะญี่ปุ่น และชาวญี่ปุ่นทั้งหลายเป็นลูกหลานของพระอาทิตย์ เทพเจ้าของศาสนาชินโต หนึ่ง เทพผู้สร้างสูงสุด คือ อามาเตระสุ โอมิคามิ หรือสุริยเทพี กับซิกิโยมิ หรือจันทรเทพ สอง เทพประจำสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ที่มนุษย์ชื่นชอบหรือเกรงกลัว รวมทั้งวิญญาณที่มีอำนาจบันดาลให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น สาม มนุษย์ที่ทำความดี เมื่อสิ้นชีวิตแล้วถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จุดหมายปลายทางของชีวิต คือการเข้าถึงพระเจ้า
ข้อปฏิบัติของศาสนาชินโต ข้อปฏิบัติของศาสนาชินโตคือ จงรักภักดีต่อเทพเจ้า ต่อจักรพรรดิและปฏิบัติตามหลักจริยธรรม เพื่อบำเพ็ญความดีสูงสุดสิบประการคือ หนึ่ง มีความคิดแจ่มใส สอง มีความคิดบริสุทธิ์สะอาด สาม มีความคิดถูกต้อง สี่ มีความคิดเที่ยงตรง
ระบบคุณธรรม หนึ่ง ความกล้าหาญ ให้กล้าหาญที่จะมีชีวิตอยู่และไม่กลัวตาย สอง ความขลาด ความขลาดถือเป็นบาป จึงมีคติว่าบาปทุกอย่างนั้นจะได้รับอภัยเมื่อสำนึกผิด สาม ความจงรักภักดี ชินโตสอนให้จงรักภักดีต่อจักรพรรดิเป็นอันดับหนึ่ง อันดับต่อมาคือครอบครัวและสังคม สี่ ความสะอาด ความสกปรกเป็นบาป เป็นความผิดต่อเทพเจ้า ผู้ทำตนให้สะอาดเป็นผู้เคารพเทพเจ้า
ข้อปฏิบัติต่อสังคม หนึ่ง คุณธรรมสูงสุด ได้แก่ ความจริง ความซื่อสัตย์ สอง ภักดีต่อจักรพรรดิและราชวงศ์ เคารพบรรพบุรุษและผู้ใหญ่ สาม ซื่อสัตย์ต่อเพื่อน รักและสามัคคีกับคนในชาติ รักคนอื่นให้เท่ากับรักตนเอง สี่ ผู้เยาว์ต้องอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ชายต้องซื่อสัตย์ต่อชาติ และหญิงต้องเคารพชาย ห้า รักและเคารพบิดามารดา รักและสามัคคีกับคนในครอบครัว หก ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ เจ็ด มีความประหยัด แปด อย่าตอบแทนความชั่วด้วยความชั่ว เก้า ต่อสู้เมื่อถูกรังแก และแก้แค้นให้ผู้ที่เราเคารพ สิบ ไม่กลัวตาย สิบเอ็ด ฝึกตนให้มีความคิดเบิกบาน ความคิดบริสุทธิ์ ความคิดถูกต้อง ความคิดเที่ยงตรง
ลัทธิบูชิโด ลัทธิบูชิโดคือลัทธิที่ยกย่องคนกล้า ซึ่งคนญี่ปุ่นเรียกว่าซามูไร หลักประพฤติของซามูไรญี่ปุ่นในสมัยนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ซามูไรทุกคนจะต้องอยู่ในสังกัดของเจ้านายในระบบศักดินา สอง ซามูไรจะต้องเป็นผู้มีความกล้าหาญไม่กลัวตาย การตายที่มีเกียรติของซามูไรคือการทำฮาราคิริ สาม ซามูไรจะต้องยอมตายเพื่อรักษาเกียรติ สี่ ซามูไรจะต้องจงรักภักดี อ่อนน้อมถ่อมตนต่อเจ้านาย ห้า ซามูไรจะต้องมีความเที่ยงธรรม มีเมตตา รักความยุติธรรม และช่วยเหลือผู้ตกทุกข์
คัมภีร์ของศาสนาชินโต ศาสนาชินโตมีคัมภีร์ทางศาสนาที่สำคัญคือ หนึ่ง คัมภีร์โคยิ สอง คัมภีร์นิฮองงิ สาม เยนงิชิกิ สี่ มันโยชิว
นิกาย หนึ่ง ชินโตแห่งราชสำนัก มีศูนย์กลางอยู่ที่การประกอบพิธีกรรมถวายดวงวิญญาณของบรรพชนของพระจักรพรรดิ สอง ชินโตศาลเจ้า เป็นการผสมระหว่างความเชื่อแบบโบราณกับความเชื่อในปัจจุบัน สาม ชินโตนิกาย คือ กลุ่มกระบวนการทางศาสนาที่อิงอยู่กับศาสนาประจำชาติของญี่ปุ่น แต่แยกเป็นนิกาย สี่ ชินโตพื้นบ้าน เป็นการนำเอาความคิดของพุทธศาสนา ศาสนาเต๋า และศาสนาขงจื๊อ มาผสมผสานกับความเชื่อแบบชินโต
เทพเจ้าของชินโต
ศาลเจ้าของชินโต
ศาลเจ้าและนักบวชของชินโต ศาลเจ้าชินโตเป็นที่สิงสถิตของกามิ และเป็นที่สำหรับสวดมนต์ อ้อนวอน ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นิยมสร้างในแถบชนบท เช่น บนภูเขา น้ำตก หรือบนเกาะ ศาลเจ้าของญี่ปุ่นมีรูปแบบเรียบง่าย ทำด้วยไม้และกระดาษ ทางเข้ามีประตูโทริอิ นักบวชของชินโตมีทั้งชายและหญิง นักบวชหญิงจะต้องประพฤติพรหมจรรย์ นักบวชชายบางนิกายมีครอบครัวได้
พิธีชำระล้างบาปของศาสนาชินโต พิธีชำระล้างบาปมีทั้งหมดสามขั้นตอนคือ ขั้นที่หนึ่ง พิธีเตรียมตัวให้บริสุทธิ์หรือเกสไซ ขั้นที่สอง พิธีชำระล้างให้บริสุทธิ์หรือฮาราย ขั้นที่สาม พิธีถวาย
จัดทำโดย นางสาวกัลยา แซ่ม้า เลขที่ สิบแปด นางสาวกันธิดา Sanit Saeher เลขที่ ยี่สิบแปด
ขอบคุณค่ะ